สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะแม่ไหมจะพามาทำสูตรนะคะวิธีไล่หนูแบบง่ายๆเลยนะคะเพียง1นาทีเท่านั้นนะคะก็เห็นผลไล่หนูหนีกระเจิงเลยนะคะหนูในบ้านนี้อันนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะคะที่แม่ไหมทำก็จะเว้นประมาณ 3-4 วันทำครั้งหนึ่งนะคะสูตรในวันนี้แม่ไหมจะใช้ขนมปัง แล้วก็ เบกกิ้งโซดานะคะเบกกิ้งโซดาจะมีกลิ่นที่หนูไม่ชอบพระเอกวันนี้ก็คือยาหม่องค่ะยาหม่องนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมของการบูนเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆอีกนะคะกลิ่นที่หนูไม่ชอบเลยนะคะยาหม่องนี้จะใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ไหมก็จะเอาขนมปังไปตำนะคะประมาณ 2-3 แผ่นเท่านั้นนะคะโอ้ยแค่นี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะ เราทำวันละเล็กวันละน้อยนะคะ 2-3 วันแม่ไหมก็จะไล่ครั้งหนึ่งแล้วก็อาหารที่ไล่ก็จะเปลี่ยนกันไปนะคะเพื่อไม่ให้เขาซ้ำนะคะเขาจะได้ ไม่จำกลิ่นได้นะคะให้กลิ่นแตกต่างกันเพราะว่าหนูที่บ้านเนี้ยก็เยอะเหมือนกันนะคะกลัวจะไปกัดสายไฟด้วย ตำละเอียดประมาณนี้นะคะโอ้ได้เยอะเหมือนกันนะคะแค่นี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ทำสูตรนะคะไล่หนูกันถ้าเขาจะกินก็ให้เขากินเลยนะคะเราจะทำอาหารแบบนี้ให้เขาเลยถ้าเขาคิดว่าเขากินได้นะคะ เพราะว่าแม่ไหมลองทำไปแล้วครั้งหนึ่งหายค่ะ มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะแสดงว่ามีหนูน่ะลากไปกินนะคะ เขายังกินได้นะคะแสดงว่าเก่งมากๆเลยค่ะ ก็ลองสูตรนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะไม่มีอาหารกินเดี๋ยวเขาก็ย้ายหนีเองนะคะแล้วเราก็พยายามนะคะไม่ให้มีอาหารที่เขาชื่นชอบค่ะ เราก็ทำอาหารที่มีกลิ่นที่เขาไม่ชอบนะคะแม่ไหมก็จะใส่เบกกิ้งโซดานะคะประมาณเกือบ1ช้อนโต๊ะนะคะประมาณนี้เลยค่ะแค่นี้ก็พอนะคะ กลิ่นที่เขาไม่ชอบนะคะเราต้องหาอาหารประมาณนั้นแล้วก็ขนมปังเนี่ยก็เป็นของชอบของเขาใส่เพื่อล่อเขามากินนะคะ เราจะทำอาหารล่อหนูให้มากินนะคะ เขากินไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาก็หนีกระเจิงเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะจากนั้นแม่ไหมก็จะใส่ยาหม่องนะคะ พระเอกของวันนี้เลยนะคะยาหม่องกลิ่นแรงมากๆเลยค่ะ โอ้ถ้าใส่เยอะๆเนี่ยแม่ไหมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะคะ แล้วยิ่งเวลาที่ต้องไปจับอะไรกินนี่โอ้ยิ่งไม่ชอบใหญ่เลยค่ะแม่ไหมจะไม่ชอบนะคะ ทายาหม่องแล้วต้องไปจับอันโน้นอันนี้มากินเข้าปากเนี่ยขนาดตัวแม่ไหมเองก็ยังไม่ชอบ แล้วหนูจะยังชอบอยู่หรือเปล่าคะลองทำให้เขากินดูนะคะสูตรนี้ โอ้ยทำออกมาแล้วก็น่ากินนะคะแต่กลิ่นแบบรุนแรงมากเลยค่ะ เติมน้ำเปล่านะคะ นิดนึงนะคะ เพื่อช่วยให้ปั้นได้ง่ายขึ้น พอปั้นได้เท่านั้นค่ะ แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ไหมจะไปเอาอาหารไปวางไว้ให้หนูนะคะ ไปไล่หนูกันเลยค่ะ หนูได้กลิ่นนี้ค่ะ ก็จะหนีกระเจิงเลย แม่ไหมก็จะเอาวางไว้ในห้องเก็บของนะคะ ที่เดิมที่เคยวางไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียกนะคะ วางไว้ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็มีหนูเหมือนกัน เพราะว่ามีทางของหนูเดินอยู่ค่ะ ทางนี้นะคะ เอาวางไว้เลย สูตรนี้นอกจากจะไล่หนูแล้วยังไล่จิ้งจกแมลงสาบนะคะ หรือไม่ก็ตุ๊กแกอย่างเงี้ยสามารถไล่ได้นะคะ แมลงนะคะ มดต่างๆ ที่จะมากินนะคะ ก็สามารถไล่ได้ มดก็ไม่อยากจะกินเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นของเก่านะคะ ที่ทำไว้ครั้งที่แล้ว ก็มีร่องรอยของสัตว์ที่มากินนะคะ เดี๋ยวจะเอาวางไว้ตรงที่เดิมนะคะ ตรงนี้ด้วย เผื่อว่าคางคกที่บ้านแม่ไหมเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าที่ไหนมีคางคกแม่ไหมก็กลัวว่างูจะเข้ามาด้วย เดี๋ยวเอาของเก่าออกไปนะคะ ใช้ของใหม่เลยค่ะ นี่นะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนอาหารค่ะ เขาจะได้จำกลิ่นไม่ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ